สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับหมอฟ้านะคะ และช่อง Blue Zone Thailand ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นคลิปที่ฟ้าทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองค่ะ สัปดาห์ของเวชศาสตร์วิถีชีวิตหรือว่า Lifestyle Medicine Week นั่นเองนะคะ ก็จะมาทบทวนกันว่า หก เสาหลักมีอะไรบ้าง และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแต่ไม่ให้ทุกคนเบื่อจนเกินไปค่ะ ก็เลยควบรวมกับการรีวิว wearable device ต่างๆ ซึ่งฟ้าไม่ได้รีวิวมาเนี่ยเป็นเวลา หนึ่ง ปีแล้วว่า หนึ่ง ปีผ่านมาเนี่ยเรายังใช้อุปกรณ์อะไรอยู่บ้าง แล้วก็แต่ละอุปกรณ์เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจบ้าง และมันน่าจะเหมาะกับใคร และแน่นอนค่ะการใช้ wearable device เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจวิถีชีวิตของเรามากขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้เราปรับวิถีชีวิตของเราได้นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้เอ่อคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณค่ะทางศูนย์ Calm Center นะคะ แล้วก็ได้ทุนสนับสนุนจากทางสสสด้วยค่ะ ต้องขอบพระคุณมาที่นี้มาที่นี้ค่ะ ในเรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิตนะคะ ก็อยากจะทวนให้ทุกคนเข้าใจกันก่อนค่ะ เวลาเราพูดกันเรื่องของโรคต่างๆเนาะหรือว่าแม้แต่ที่เราพูดว่าแก่ช้าเจ็บสั้นตายดีเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือว่าบรรลุเป้าหมายนั้นได้เนี่ยไม่ใช่อาหารเสริม ไม่ใช่ยามหัศจรรย์ไม่ใช่สเต็มเซลล์นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยที่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะของโรคต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยเป็นโรคเขาเรียกว่าตัวทำเนาะจะเป็นส่วนใหญ่และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นปัจจัยทางพันธุกรรมค่ะ ซึ่งทางของเวชศาสตร์วิถีชีวิตหรือว่า Lifestyle Medicine เนี่ยซึ่งมีต้นกำเนิดนะคะมาจากทางประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะหรือว่า American College of Lifestyle Medicine เนี่ยก็ได้แบ่งออกมาค่ะเป็นทั้งหมด หก เสาหลักด้วยกัน ซึ่งทางสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันร่วมกับทางกรมอนามัยนะคะแล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนจากสสสเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยมีศูนย์ที่เรียกว่า Calm Center ขึ้นมาค่ะ หก เสาหลักที่ว่าเนี่ยก็ได้แก่อันดับแรกเลยนะคะเรื่องของการนอนหลับค่ะ อันดับที่สอง การจัดการความเครียด อันดับที่สาม โภชนาการหรือว่าการทานอาหารนะคะ อันดับที่สี่ค่ะการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าเรื่องของ movement นั่นเองนะคะไม่ให้มีภาวะเหนื่อยนิ่งจนเกินไป อย่างที่ห้าค่ะก็คือในเรื่องของการหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นสารพิษค่ะกับร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกโลหะหนักเรื่องของแอลกอฮอล์เรื่องของบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้านะคะสารเสพติดต่างๆหรือแม้แต่มลภาวะอย่างพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนอันดับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าสภาวะทางจิตใจอีกอันหนึ่งค่ะนั่นคือการรู้สึกเป็นส่วนร่วมของสังคมค่ะหรือว่าในเขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีนะแต่การรู้ว่าเรามีเป้าหมายที่จะใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรแล้วเราก็ทำอะไรให้กับสังคมบ้างเป็นอีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่เขาพบว่าทำให้เราเนี่ยมีอายุที่แก่ช้าเจ็บสั้นแล้วก็ตายดีอย่างแน่นอนทีนี้เราพูดถึงหกเสาหลักไปแล้วเนี่ยการที่เราจะเข้าใจว่าไอ้หกเสาหลักเนี้ยเรามีอันไหนที่ทำได้ดีอันไหนที่เรายังแย่อยู่บ้างแน่นอนถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คนที่คอยสังเกตตัวเองสม่ำเสมอเนี่ยปีนึงเราค่อยไปเจาะเลือดหนนึงมันก็จะช้าเกินไป ปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ นั่นก็สิ่งที่คือสิ่งที่เราเรียกว่า wearable device นั่นเอง wearable device เนี่ยในปีที่แล้วที่ฟ้ารีวิวไปแล้วนะคะ ว่าฟ้าใช้อะไรบ้างเนี่ยก็จะมีได้แก่ตัว smart band ที่เรียกว่า Whoop นะคะ เป็นรุ่น สี่จุดศูนย์ ค่ะ มีในเรื่องของ Oura Ring นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตัว Apple Watch Ultra ค่ะ และนอกจากนั้นเนี่ยถ้ามีใครตามฟ้ามาตลอดเนี่ยก็จะเห็นว่าฟ้ามีการรีวิวในเรื่องของตัวที่เขาเรียกว่าวัดน้ำตาลแบบต่อเนื่อง หรือว่า ซี จี เอ็ม Continuous Glucose Monitoring อีกด้วย ซึ่งก็จะใช้ทีหนึ่งเนี่ยเป็นระยะ เพราะว่าตัว ซี จี เอ็ม เนี่ยอายุของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันก็แล้วแต่แบรนด์นั่นเองค่ะ ทีนี้พอผ่านมานะคะ หนึ่ง ปีกว่าๆค่ะ แน่นอนว่า wearable device ที่เราใช้เนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนไปนะคะ ณ ปัจจุบันที่ฟ้าใช้อยู่บ้างมีอะไรนะคะ ก็ยังใช้ Oura Ring อยู่ค่ะ แต่ว่า Oura Ring เนี่ยก็เป็นเจนล่าสุดแล้วนะคะ ก็คือตัวรุ่นใหม่ก็คือตัว Gen สี่ ค่ะ ถัดมาก็เป็นตัว Whoop นะคะ Whoop นี่ก็คือเพิ่งเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะเขาเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่มาที่ผ่านมาค่ะ จาก Whoop สี่จุดศูนย์ นะคะ รุ่นเก่าปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีเป็น Whoop รุ่น ห้าจุดศูนย์ ค่ะ แล้วก็ WhoopMG ตัวที่ฟ้าเลือกใช้มาอัปเดตก็คือตัว WhoopMG นะคะ แล้วก็ ซี จี เอ็ม เนี่ยก็ยังติดอยู่บ้างค่ะ อย่างที่บอก ส่วนตัว Apple Watch Ultra เนี่ยฟ้าก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้ว เพราะว่าตัวข้อมูลที่ฟ้าอยากได้เนี่ยจาก Whoop แล้วก็ Oura Ring เนี่ยค่อนข้างจะให้ข้อมูลมากกว่า เพราะว่ามันบ่งบอกเอ่อในเรื่องของการนอนได้ค่อนข้างดี ในขณะที่ Apple Watch เนี่ยเวลาใส่นอนแล้วก็ไม่ค่อยสบายตัวนักก็เลยไม่ได้ใส่ค่ะ นอกจากนั้นก็มี wearable device อย่างอื่นนะคะ ที่ไม่ได้นำมาโชว์ในวันนี้ก็คือตัวพวก Smart Headband ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่พวก Friends นะคะ ซึ่งมันช่วยอ่านพวกคลื่นสมองเนอะ แล้วก็ช่วยพบว่าจะช่วยปรับเรื่องของการนอนของเราได้ด้วย แต่ว่าบอกตามตรงตั้งแต่ฟ้าใช้มาเนี่ยไอ้ตัว Smart เอ่อ Headband เนี่ยฟ้าใช้แล้วมีอาการค่อนข้างปวดหัว ก็คิดว่าอาจจะไม่เหมาะกับไอ้พวกกระแสไฟฟ้าที่เขาส่งเข้าไปวัดเนอะ พอไม่ถูกจริตเนี่ยก็เลยเลิกใช้ไปปัจจุบันเนี่ยที่ใช้อยู่จริงๆก็เลยมีแค่ สอง อันก็เลยเหลือแค่ Oura กับ WhoopMG ค่ะ เดี๋ยวเรามา unbox WhoopMG กันแล้วเดี๋ยวมาเทียบให้ฟังนะคะว่า สอง ตัวนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างและเหมาะกับใครค่ะอ่าอันนี้นะคะก็คือกล่องของตัว WhoopMG นะคะ ซึ่งฟ้าก็สั่งมาจากทาง Amazon ค่ะ Amazon เนี่ยก็จะมีช็อปที่สั่งเข้ามาได้เนอะ เสร็จปุ๊บพอเขาซีลมันก็จะมีตัวซีลอย่างนี้ แล้วก็แกะเปิดออกมาค่ะ อ่า เปิดออกมาดูซิว่าในกล่อง WhoopMG เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ซึ่งจริงกล่องเนี้ยมันดูหรูหรากว่ารุ่น สี่จุดศูนย์ นะคะ เปิดออกมาก็จะเห็นเป็นกล่องข้างในค่ะ แล้วก็จะมีตัวพวก คิว อาร์ code นะให้เราสแกน แล้วก็มีคำอธิบายถึง WhoopMG ค่ะ แล้วเขาก็ยังทำน่ารักนะ ข้างหลังก็จะมีท่าออกกำลังกายต่างๆ อยู่ตรงด้านหลังของไอ้ตัว box ด้วยเนาะ ส่วนตัว box เนี่ยถือว่าดูหรูหรากว่า Whoop สี่จุดศูนย์ แน่นอนนะคะ กล่องดูเขาเรียกว่า <laughs> มีราคามากกว่านะ เปิดออกมาก็อ่า ข้างใน packaging ฟ้าว่าเหมือนเดิม ก็คือเราก็จะเห็นไอ้ตัว band ซึ่งเดิมก็คือไอ้ตัว สี่จุดศูนย์ อันนี้ก็จะเป็น WhoopMG สายมันจะเป็น Super Knit นะคะ ตัวไอ้ที่มันเป็นตัวล็อกเนี่ยมันก็เลยดูหรูหราขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีไอ้ตัวที่ portable charger ให้ แล้วก็สายวัดให้ค่ะ ซึ่งตัว WhoopMG เนี่ยนะคะ พอเปิดมาอย่างที่ฟ้าบอกอะด้วยตัวสายเนี่ย มันก็จะทำให้มันดูเขาเรียกมีราคามากขึ้น เพราะว่าค่าสมาชิกประจำปีเนี่ยมันแพงขึ้นมานิดนึง เขาก็เลยใช้สายเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น Super Lux Band ก็คือไอ้ตัวล็อกเนี่ยมันจะเป็นดูเป็น เงินหรือว่าทองแบบนี้ให้มันดูหรูหราขึ้นมาหน่อยปกติ ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นที่มันเป็นพลาสติกเป็นพวกสีดำ ทีนี้ไอ้ข้อดีของรุ่น เอ็ม จี เนี่ยถ้าดูด้านข้างเนี่ยค่ะ มันจะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์วัดอยู่ สอง ด้านเนาะ เพราะไอ้ตรงเซ็นเซอร์วัด สอง ด้านเนี่ยเอาไว้วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า อี เค จี นั่นเองนะคะ ซึ่งไอ้ตัวคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ อี เค จี เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะใช้ได้บางเขาเรียกว่า region เท่านั้นเอง ก็เช่นที่ยุโรปนะคะ ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ที่ทางตะวันออกกลางนะที่อเมริกาหรือว่าโซนประเทศเอเชียเนี่ยยังไม่สามารถที่จะใช้ ฟังก์ชันการวัด อี เค จี ได้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าไอ้เครื่อง Whoop เนี่ยมันไม่ได้ฉลาดเหมือน Apple Watch ค่ะ คือเขาเนี่ยไม่ได้ลิงก์กับไอ้ตัว ไอ พี เนาะหรือว่าตำแหน่งของเครื่องมือถือทำให้จริงๆแล้วเนี่ยตัว Whoop มันไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ที่ไหน ก็เลยวิธี hack นะคะสำหรับคนที่ซื้อตัว Whoop เข้ามาใช้ แล้วเป็นรุ่น เอ็ม จี ที่อยากวัด อี เค จี ก็คือลองเปลี่ยน location ค่ะของประเทศที่ service อยู่เปลี่ยนมาเป็น location ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือว่าอังกฤษ หรือว่าทาง Middle East เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถใช้ฟังก์ชันการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นวิธี hack ง่ายๆสำหรับคนที่ซื้อมาใช้แล้วนะคะ ทีนี้ความน่าสนใจนอกจากไอ้ตัวการวัด อี เค จี ที่มันมีเพิ่มขึ้นมาใน WhoopMG แล้วมีอะไรบ้างก็คือตัวเครื่องค่ะบางลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขนาดมันเล็กลงแล้วก็แบตอึดขึ้นนะคะ อยู่ได้ สิบสี่ วัน ก็อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยชอบชาร์จแบตเช่นฟ้าเป็นต้นค่ะ ตัวข้อมูลเนี่ยยังให้ข้อมูลที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าละเอียดเหมือนเดิม ก็คือแบ่งเป็นในเรื่องของคุณภาพการนอนว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ recovery ว่าเราเนี่ยฟื้นตัวเนี่ยได้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในเรื่องของ strain ซึ่งฟ้าพูดไปตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยคือคอนเซปต์ของ load กับ capacity ว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเรื่อง movement ในแต่ละวันเนี่ย load กับ capacity เนี่ยมันจะต้อง match กัน คือถ้าเราจะใส่ load เราจะ challenge ร่างกายเนี่ยมันก็ควรอยู่ในระดับที่เหมาะกับความสามารถของร่างกายที่เราเรียกว่า capacity ด้วยนั้นตัว strain เนี่ยจะเป็นตัวที่เขาก็จะดูจากไอ้ค่า recovery score ของเราอะค่ะ แล้วก็กำหนดออกมาว่าวันนี้เราเนี่ยสามารถรับ load หรือว่า strain เข้าไปได้เท่าไหร่ สมมุติเราทำงานเครียดมากแล้ว มันก็จะเหลือ gap ที่เราได้ strain จากในช่วงออกกำลังกายเนี่ยน้อยลงเป็นต้น ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับความหนักของการออกกำลังกายในแต่ละวันให้เหมาะสมกับการฟื้นตัวของร่างกายเราด้วย ซึ่งข้อดีก็คือ หนึ่ง ทำให้การฟื้นตัวเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งระยะยาวก็ทำให้ performance เราดีขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดบาดเจ็บนั่นเอง อันนี้ก็คือข้อดีของ Whoop นะคะ นี่กลับมาที่สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นค่ะใน WhoopMG นอกจากอันนี้แล้ว และเป็นสาเหตุที่ฟ้าตัดสินใจเนี่ยอัปเกรดมาเป็น เอ็ม จี ก็คือเขาให้ข้อมูลเรื่องของ rate of aging เหมือนที่ฟ้าเนี่ยจะเล่าให้ฟังตลอดว่าการวัดอัตราการแก่ชราจริงๆ ปัจจุบันเนี่ยวัดได้จากทางเลือดค่ะ แต่นี่เขาใช้อัลกอริทึมของการที่มีคนใช้ wearable device ของเขาเนี่ยมาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็เข้าเป็นอัลกอริทึมทำให้เห็นว่าอัตราการแก่เนี่ยจากการใช้ชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างฟ้าว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็ออกมาเป็นตัวเลขของอายุตามที่เขาคำนวณจากอัลกอริทึมของการออกกำลังกายการฟื้นตัวแล้วก็การนอนหลับด้วย ซึ่งฟ้าว่าน่าสนใจมาก น่าจะเป็นอีกหนึ่ง area ที่น่าจะนำมาใช้ในการวิจัยต่อไปเนาะว่าเมื่อเทียบกับเรื่องของการวัดจากเลือดแล้วเนี่ยมันมีความแม่นยำเนี่ยมากน้อยอย่างไรบ้าง แล้วก็เขาเรียกว่า reflect หรือว่าส่งผลต่อสุขภาพของเราจริงๆยังไงบ้างค่ะ ถัดมาอีกอันนึงนะคะที่ยังมีอยู่แล้วก็ดีเหมือนเดิมก็คือเรื่องของการวัดสมรรถภาพของหัวใจและหลอดเลือดที่เราเรียกว่า วี โอ ทู max เพราะว่าการที่เรามี วี โอ ทู max ที่ดีค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยอายุยืนยาว เหมือนที่ฟ้าเคยพูดในคลิปก่อนหน้าเช่นกันนะคะว่า วี โอ ทู max เนี่ยมีความสัมพันธ์ค่ะ กับเรื่องของ longevity หรือว่า health span ชัดเจนค่ะพบว่าคนที่มี วี โอ ทู max สูงเนี่ยความเสี่ยงของโรคหัวใจนอกจากจะต่ำกว่าแล้ว ความเสี่ยงของโรคมะเร็งเนี่ยก็ต่ำกว่าด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากนั้นแล้วข้อดีก็คือตัว Whoop เนี่ยเริ่มมีฟังก์ชันของการใช้ เอ ไอ มาช่วยในการ coaching ในแต่ละวันมากขึ้น ถ้าเราเลือกที่จะใช้เขานะคะ เช่น recovery ของเราไม่ดี เราควรที่จะต้องปรับพฤติกรรมยังไงบ้าง ก็เหมือนมีโค้ชที่อยู่ใกล้ตัวค่ะ นอกจากนั้นฟังก์ชันที่ดีของ Whoop เนี่ยยังเป็นเหมือนเดิม คือเขาวัดต่อเนื่องตลอดเวลา ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าที่ช่วยบอกเรื่องของความเครียด หรือว่าการฟื้นฟูของร่างกายที่เราเรียกว่า heart rate variability หรือว่าการแปรผันของอัตราการเต้นของหัวใจคือ เอช อาร์ วี เนี่ยก็ยังมีอย่างแม่นยำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็สิ่งที่มันเพิ่มมาแล้วฟ้าว่าน่าสนใจและสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะนักกีฬาคุณผู้หญิงค่ะ ในฟังก์ชันของ WhoopMG ที่ฟ้าว่าน่าสนใจมากๆ รวมถึงตัวรุ่น Whoop ห้าจุดศูนย์ ก็คือมีการสัมพันธ์เรื่องของ performance recovery ต่างๆ เชื่อมไปกับการเปลี่ยนแปลงของรอบเดือนด้วยก็เป็นเรื่องของ hormonal change ซึ่งหลังๆเราก็จะพบว่ามีหลายทฤษฎีออกมามากขึ้นว่าการออกกำลังกายของคุณผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องปรับให้เหมาะสมกับช่วงประจำเดือนด้วยเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะเรื่องของ Oura Ring ค่ะ Oura Ring Gen สี่เนี่ยมีข้อดีจากอย่างเดิมยังไงบ้าง แน่นอนก็มีแบตอึดขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาใส่เนี่ยตัวปุ่มข้างในที่มันเป็นปุ่มสูงๆขึ้นมาก็ทำให้มันใส่สบายขึ้นค่ะ ปุ่มมันก็จะแนบไปกับตัวแหวนมากขึ้นก็จะใส่สบายขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยข้อดีมีอะไรบ้างก็คือมีเพิ่มในเรื่องของดูเรื่องอายุของหัวใจค่ะ cardio age เพิ่มขึ้นมาด้วยเนาะส่วนเรื่องการนอนอะไรต่างๆดีเหมือนเดิม มีเพิ่มเรื่องของ เอ ไอ coaching เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ที่ฟ้าว่าน่าสนใจ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ เขา combine กับบริษัทที่ติดเรื่องของน้ำตาลในกระแสเลือดหรือว่า ซี จี เอ็ม เพราะฉะนั้นตัว Oura นี่ก็จะเริ่มเด่นในเรื่องของการเชื่อมข้อมูลระหว่างระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ มาคู่กับในเรื่องของตัว คุณภาพของการนอน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง area ที่น่าสนใจสำหรับ Oura Ring ทีนี้ความต่างของ Oura Ring กับตัว Whoop Whoop เนี่ยมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ตะกี้ฟ้าลืมบอกไปนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องวัดความดันเนี่ยตัว Whoop เนี่ยจะช่วยประเมินเรื่องของความดันให้เราในทุกๆเช้าได้ด้วย ซึ่งเป็นอีกอันหนึ่งที่ฟ้าว่ามีประโยชน์มากๆ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจริงๆ พอตื่นมาก็ขี้เกียจที่จะวัดความดันเป็นประจำ ถ้าสมมติใช้ Whoop มาไปหาสถานที่นั่งพักสักห้านาทีนะคะ ไม่ออกกำลังกายหนักๆก่อนหน้า ไม่ได้ดื่มกาแฟก่อนหน้า แล้วก็วัดความดันสัก สาม ครั้ง แล้วก็log in เข้าไปใน Whoop เนี่ย หลังจากนั้นทุกเช้าเนี่ยมันก็จะขึ้นอัลกอริทึมให้ว่าความดันในแต่ละวันเป็นยังไงบ้าง ถ้าความดันของเราเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเนี่ยบวกกับข้อมูลอย่างอื่นที่มันอยู่ใน wearable device เนี่ยบางทีอาจจะทำให้เรา detect ได้ว่า เช่น ช่วงนั้นเรานอนไม่ดีความดันเราเลยเริ่มเพิ่มขึ้น เรามีการทานอาหารมื้อดึกมากเกินไป ก็เลยเพิ่มขึ้น ความเครียดในช่วงนี้ strain เยอะขึ้นกว่าปกติ ก็เลยเยอะขึ้น หรือเราออกกำลังกายหนักมากเกินไปเลยทำให้ความดันเพิ่มขึ้น ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้พอเราตามดูอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของเรา ซึ่งฟ้าว่านั่นคือข้อดีค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเรารอมาวัดความดันที่โรงพยาบาลอย่างเดียวนะ บางทีบางคนเจอหน้าหมอหรือว่ารอหมอนานเนี่ยความดันก็ขึ้นแล้ว ก็จะไม่แม่นยำเท่าที่ควรนะคะ หรือว่าถ้ารอจนกระทั่งโอ้โหมีอาการปวดศีรษะมากๆแล้วค่อยมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมีภาวะความดันสูงแล้วเป็นต้น ซึ่งก็จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรค่ะ ทีนี้ความแตกต่างค่ะ ระหว่างตัว Oura กับตัว Whoop เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้าง อย่างที่ฟ้าบอกนะคะ เอาความเหมือนก่อนฟ้าว่าเขา track เรื่องการนอนได้ดีทั้งคู่ค่ะ เพียงแต่ว่าตัว Oura เนี่ยจุดเด่นคือถ้าเราแอบงีบเนี่ยมันมักจะ detect ได้ด้วย มันจะเด่นเรื่องการ detect เรื่องนอนแล้วก็เรื่องงีบมากค่ะ ในขณะที่ Whoop เนี่ยจะไม่มีฟังก์ชันในการ detect เรื่อง nap ระหว่างวันนะคะ อย่างที่สองค่ะเรื่องสมรรถภาพของร่างกายเนี่ยตัว Whoop เนี่ยจะเด่นเรื่องของการ detect เรื่องของ performance เรื่องการออกกำลังกายมากกว่า มีฟังก์ชันกีฬาต่างๆ ให้เลือกมากกว่านะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ให้เนี่ยในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยจะค่อนข้างลง detail มากกว่าค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการดู strain score แล้วก็เรื่องของ heart rate zone นะในช่วงที่ออกกำลังกาย ในขณะที่ตัว Oura เนี่ยจะไม่ได้เด่นเรื่อง activity มากนัก ฟังก์ชันหรือว่าตัวชนิดของการออกกำลังกายให้เลือกเนี่ยจะค่อนข้างมีจำกัดค่ะ แต่ทั้งสองอันนี้ก็จะออกมาให้ข้อมูล load กับ capacity ได้เหมือนกัน โดยตัวเรื่องของ load ก็คือเรื่องของ strain เนี่ยก็จะของ Oura ก็จะเป็นเรื่องของ stress เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นของตัว capacity ของ Whoop อย่างที่ฟ้าบอกเป็น recovery score แต่ว่าของ Oura Ring เนี่ยเราจะเรียกว่า readiness score ค่ะ ถัดมาในเรื่องของสุขภาพของหัวใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Whoop หรือว่า Oura เนี่ยทำได้ดีทั้งคู่ค่ะ ในแง่ของการวัดออกซิเจนในกระแสเลือด แล้วก็วัดเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจ แต่ว่าจุดเด่นเนี่ยของตัว Whoop เนี่ยถ้าเป็นรุ่น เอ็ม จี ก็คือสามารถวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า อี เค จี ได้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราแบกเปิดระบบ background ให้มันเตือน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอัตราการเต้นหัวใจผิดจังหวะ หรือว่ามีหัวใจสั่นพลิ้วเนี่ยตัว Whoop เนี่ยก็สามารถจะเตือนได้เช่นกันค่ะ ถัดมาในเรื่องค่าที่ฟ้าบอกไปแล้วคือ recovery หรือว่า readiness score เนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยก็จะใช้ค่าข้อมูลนะคะก็คืออัตราการเต้นของหัวใจขณะพักคือ resting heart rate ค่ะ ใช้เรื่องของ เอช อาร์ วี นะคะแล้วก็ในเรื่องข้อมูลเรื่องของการนอนแล้วก็แนะนำออกมา ทีนี้ในของ Oura เนี่ยก็จะใช้ข้อมูลในเรื่องของ body temperature เข้ามาร่วมด้วยค่ะ แต่เทียบทั้ง สอง อันเนี่ยก็ไม่ได้มีความต่างกันมากก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบอันไหนมากกว่า ฟ้าใช้ทั้ง สอง อันเทียบกันเนี่ย recovery กับ readiness score เนี่ยของทั้งสองอันมีความใกล้เคียงกันพอสมควรค่ะ Rest ตัว เอช อาร์ วี เนี่ยต่างกันอยู่สักประมาณพอสมควรเหมือนกันประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วแต่วัน ส่วนตัว stress monitoring นะคะ ก็ข้อดีเนี่ยก็คือตัว WhoopMG เนี่ยมันช่วยไกด์ในเรื่องของการฝึกหายใจได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการ monitor เรื่องของความเครียดเนี่ยได้แบบ real time ค่ะในในขณะที่ของ Oura เนี่ยก็มีไกด์ในเรื่อง breath work เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีการ track stress เป็นแบบ real time นะคะ ส่วนเรื่อง cycle tracking เนี่ยก็เริ่มมีใช้แล้วทั้งคู่ค่ะ ในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ อย่างที่ฟ้าบอกไปแล้วตัว WhoopMG เนี่ยหรือว่า Whoop ห้าจุดศูนย์ เนี่ยก็จะอยู่ได้ สิบสี่ วันนะคะ ส่วน Oura Ring เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งค่ะ เจ็ดถึงแปด วันค่ะ แล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยข้อดีของ Whoop คือไม่ต้องเอาออกจากแขนเลย แต่ว่า Oura เนี่ยจะต้องเอาออกจากนิ้วนะคะ ไปชาร์จที่ตัว dock ของมันค่ะ ในเรื่องของ subscription นะคะ ข้อดีของ Whoop เนี่ยก็คือจ่ายไปแล้วทีหนึ่งเนี่ยก็ใช้ไปได้เลย สิบสอง เดือนค่ะ ราคาเดียวอยู่ได้ หนึ่ง ปี อยากจะต่ออยากจะอัพอะไรก็ค่อยว่ากันตอนนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว Oura Ring เนี่ยเราจ่ายซื้อแหวนมาแล้วเนี่ยเราต้องจ่ายค่า subscription ทุก ๆ เดือนด้วยจะตกเฉลี่ยประมาณ หก เหรียญต่อเดือนนะคะ เป็นที่ต้องจ่ายเพิ่มเติม ส่วนข้อด้อยค่ะของ Oura Ring ก็คือเลือกประเทศไทยยังไม่ได้ ถ้าจะใช้เนี่ยก็ยังต้องเลือก location เป็นประเทศอื่นอยู่ดีนะคะ ถามว่าตัว WhoopMG กับตัว Oura Ring เนี่ยเอ่อมันเหมาะกับคนแบบไหน ถ้าสรุปง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นคนไม่อยากไม่ชอบให้คนเห็นว่าใส่ wearable device ชัดๆ ไม่อยากโชว์ว่าฉันใส่ wearable device เนี่ย Oura Ring จะเป็น option ที่ค่อนข้างดีกว่า เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเด่น ใส่แล้วมันก็เหมือนเป็นแหวนอันนึงอยู่บนนิ้วเรา ไม่ได้ดูโดดเด่นมาก คนที่ไม่ชอบอะไรไม่ตะโกนมากเนี่ย ก็อาจจะชอบพวก Oura Ring มากกว่า ถ้าพูดถึงฟังก์ชัน แต่ว่าไอ้ตัว Whoop แบบพอใส่แล้วมันเห็นชัดแหละว่าใส่ band อยู่ที่แขนเนาะ มันใครใส่ไปมาก็เห็นหมดนะคะ หรือถ้าบางคนไม่ชอบจริงๆ เขาก็เลือกเป็นสายแบบ bicep band ก็มี หรือว่ามีเป็นแบบเสื้อแล้วก็ใส่ไอ้ตัว Whoop ด้วยก็มี แต่ตั้งแต่ฟ้าใช้มาฟ้าว่าให้มันแนบเนื้อดีที่สุดเนี่ยยังไงตัวเป็น band เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะที่สุดค่ะ ส่วนถัดมาค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เน้นในเรื่องของการนอน หรือว่าการจัดการความเครียดเนี่ย ตัว Oura Ring เนี่ยฟ้าว่าตอบโจทย์เลย เพราะว่าให้ข้อมูลเรื่องการนอนกับความเครียดได้ค่อนข้างดี เอ ไอ Coaching เนี่ยข้อมูลเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้ ไกด์เรื่อง breath work การหายใจอะไรเงี้ยก็โอเคค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนชอบออกกำลังกาย แล้วอยากที่จะเพิ่ม performance ของตัวเอง ให้เราออกกำลังกายได้ดีขึ้น แข็งแรงขึ้นเนี่ย Whoop จะตอบโจทย์มากกว่า ข้อด้อยของทั้งสองอันก็คือ ถ้าเป็นคนไม่ชอบดู Data ถ้าเป็นคนไม่ชอบดู Data คุณจะรำคาญมันมาก เพราะว่าทุกเช้าตื่นมามันเหมือนเตือนแบบเธอนอนไม่ดีนะ เธอเธอไปทำอะไรมาวันนี้แบบ resting heart rate มันแบบสูงขึ้น ก็อาจจะเกิดความรำคาญได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะเหมาะใช้ wearable device คือคนที่อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองจริง ๆ และอยากจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปปรับใช้ค่ะ ถ้าเกิดไม่อยากดูเองทางเลือกที่ สอง ก็คือมาหาหมอที่ชอบดู Data แบบฟ้านะคะ แล้วก็เอามาให้ดูได้ แต่ว่าข้อด้อยอย่างที่ฟ้าบอกคือถ้าเป็นคนไม่ชอบ Data เนี่ยจะจะรำคาญเครื่องมือค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นก็จะมีบางคนที่มาหาฟ้าเนี่ยอย่างคนไข้บางคนมาปรึกษาเนี่ยก็เลิกใช้มันไปเพราะบอกว่ารำคาญมากมันเตือนตลอดเลยว่าไม่ดีอะไรก็ไม่ดีบางทีไปปาร์ตี้ดื่มเหล้ามาวันรุ่งขึ้นก็เตือนว่าอ่ะตัว recovery score แย่ลงนางใช้ไปสักพักหนึ่งนางเบื่อนางก็เลยถอดออกเป็นต้นนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพจริงจังเพื่อไปปรับไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนี่ยก็ถือว่ามีผู้ช่วยอยู่ใกล้ตัว ไม่ต้องรอให้ป่วยหนักๆแล้วค่อยมาหาหมอเขาก็เตือนเราก่อนที่เราจะป่วยค่ะนั่นก็คือข้อดี ส่วนถามว่าทำไมฟ้าหยุดใช้ตัว Apple Watch ไปนะคะ อันดับแรกเลยต้องชาร์จบ่อยค่ะ อันดับที่ สอง ข้อมูลเนี่ยมันสู้ detail data เนี่ยมันลงรายละเอียดลึกสู้ตัว Oura Ring หรือว่าตัว Whoop ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใช้ แต่สำหรับคนที่เริ่มใช้ใหม่ๆ แล้วไม่ได้อยาก Data เยอะเกินไป แล้วก็เขาเรียกว่ากลมกล่อมหลากหลาย สามารถเอ่อ ecosystem คู่กับมือถือเราใช้เปิดเพลงได้อะไรได้ Apple Watch ก็ยังเป็น option ที่ดี ก็ลองเลือกดูว่าจริตเราเนี่ยเหมาะกับแบบไหน แล้วก็อยากจะใช้ผู้ช่วยแบบไหนในการปรับไลฟ์สไตล์ของเราก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ฟ้านำมาแนะนำในช่วงสัปดาห์ แอล เอ็ม Week สัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ดูแล หก เสาหลักของตัวเองค่ะ แล้วเราก็จะแก่ช้าเจ็บสั้น แล้วก็อายุยืนไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ